เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมคีนครับผม แล้วก็ PMSTYLE Channel ครับ โอเค วันนี้ได้อัดคลิปตอนประมาณตีสี่ครึ่งครับ โอ้โห สดชื่นมากเลยทีเดียว <laughs> นะฮะ โอเค เอาล่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map ที่หลายๆคน เรียกได้ว่ายังไม่รู้นะฮะว่ามันอยู่ตรงไหน นั่นก็คือ นิฟเฮม นั่นเองนะครับผม ซึ่ง วันนี้จะไปแนะนำ นิฟเฮม ชั้น1แล้วกันนะ ซึ่งเป็นที่เก็บเลเวลตั้งแต่ 70 ถึง 85 ขึ้นไปของพวกอาชีพสาย AGI แล้วก็ไนท์ลากนะ คือสวรรค์เลยแหละ เพราะว่าเนื่องจากที่จะ ให้เลเวลที่ค่อนข้างดีแล้วนะฮะ monster ที่ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะ แล้วก็ ที่สำคัญคือว่า drop ขยะแพงมากแล้วชิ้นหนึ่งก็ 300-500 ถ้าเกิดเอาไป OC ที่บางชิ้นก็ 600-700 เลยก็มีนะฮะ แล้วก็ยังมีไอเทมที่ เนี่ยฮะ ไอเทม key ที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันมาจากไหนนั่นคือ Diddle Packet นะฮะ แล้วก็ไอ้เจ้า spoon เนี่ยทำไมมันขายที่อโยธยาแพงเหลือเกินนะฮะ บางคนเนี่ยบางเซิร์ฟเวอร์นะ ขายหมื่นกว่าบาทนะฮะ บางเซิร์ฟเวอร์ก็ 3,900 อ่ะ ต่ำสุดเนี่ย นะสำหรับไอ้เจ้า2ชิ้นนี้นะครับผม ซึ่งมัน drop ง่ายมากๆที่นิฟเฮมนะฮะ หลายๆคนเอาไปขายเป็นร้อยๆอันนี้ เรียกได้ว่าครึ่งชั่วโมงนี้ โอ้โห หาเงินกันได้ ถ้าไม่นับ rare item นี้ก็คือ 4-5 แสนเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มันยังจะ drop ไอเทมที่ค่อนข้างที่จะล้ำค่าสุดๆนั่นก็คือ man slot แล้วก็ muff slot นะฮะ แล้วก็จะมีพวกขยะ ที่เรียกว่าอะไร พวกอาวุธชุดเกราะราคาแพงเอาไว้ OC ได้อีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่ามันไปยังไงก่อนอื่นเลยครับผม จากแผนที่นะฮะ ให้วาร์ปจากมอล็อกครับผมมาที่โคโมโดนะ แล้วก็วาร์ปจากโคโมโดไปอัมบาร่าครับผม โอเค ไปกันเลยดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวนะฮะ โอเคซาฟา เลือกวาร์ปไปอัมบาร่าครับผม โอเค มันจะมีจุด save ตรงนี้นะฮะ คาฟาซับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วาร์ปบนนะครับ ขอกดวิ่งเลยแล้วกันนะ ไม่ใช่อันนี้นะฮะ เนี่ยฮะ วาร์ปบนอันนี้นะ โอเค ทำไมมันจะมาโผล่แต่ตรงนี้ที่เดียว <laughs> เอาอีกแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้น่าจะใกล้สุด ปึ๊บ ไปเลยครับ เข้าวาร์ปนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เดินผ่านแบบนี้ไป2 map นะครับผม วิธีเดินที่แบบนี้ก็คือพยายามเลือกทางที่มันเป็นรากไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ มันจะพาเราไปถูกทางนะครับผม โอเค นะฮะ คือก็คือเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะมีบอทที่เอามาเปิดตีพวกไม้พวกนี้นะฮะ เยอะนะฮะ เป็นทางผ่านที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวครับผมนะ ผมชอบมากเลย map นี้ โอเค โอ้ map กับมีผักกระพริบเยอะจัง อยากมาตีอ่ะ <laughs> โอเคครับ เข้าไปเลย นี่ก็คือนิฟเฮมนะฮะ ชั้น1นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหน drop อะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ให้ EXP กันเท่าไหร่ มาดูเจ้าตัวแรกกันก่อน ตัวนี้ครับ ให้ EXP มัน 7,000 นะสำหรับเซิร์ฟที่มันคูณ2อยู่ แล้วก็ ไอเทมทีเด็ดของมันเลยก็คือ Muffle Slot นะ โอเค ลองมาตีกันดูครับผมนะ แล้วไอเทม ก็ drop ขยะมา 300-400 บาทเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมพยายามจะหาตัวอื่นไอตัวนี้แหละฮะ ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว คือขยะของมันเนี่ยแหละครับ ที่สามารถเอาไปขายที่อโยธยาได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม drop มันเป็นแพ็คคู่เลยนั่นคือเนี่ยฮะ เจ้า Spoon กับ Needle Packet นะฮะ เนี่ยแหละ เจอตัวนี้วิ่งเข้าใส่ก่อนเลยนะฮะ เป็นตัวรวยเลยทีเดียวนะ นอกนั้นก็ ธรรมดาธรรมดาพวกนี้ drop แต่ขยะนะ โอเค แล้วก็ drop ไม้ผีด้วยนะตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม้ผีก็มีราคาอยู่ครับผมนะ โอเค ถือว่าเซิร์ฟไอริสตอนตีสี่นี้ก็น่าจะมีคนอยู่บ้างนะนี่ไง มีคนอยู่ นะครับผม เจอตัวนี้ก็หวดก่อนเลยครับ ให้ของดีครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะหาอีกตัวหนึ่งที่ถือว่า drop rare ราคาดีที่สุดใน map นี้เลยนะเนี่ยฮะ ไอ้เจ้าดูราคาเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวนี้มันจะ drop man slot นะครับผมขายได้ราคาดีเลยทีเดียวนะ โอเค ที่นี่อยู่ได้ตั้งแต่เลเวล 70 นะฮะ อยู่จนถ้าเกิดเป็น Knight สายลากเนี่ย ส่วนใหญ่พวก Knight สายลากจะอยู่กันยัน 85 เลยนะ สายอื่นก็คือว่า อย่าง Hunter อะไรพวกนี้ตัวที่จบ scroll ไวๆก็อยู่กันได้นะ ส่วนใหญ่เขาจะมาฟาร์มกันมากกว่านะสำหรับคนที่ เลเวล 85 แล้ว เรียกว่าอะไรอยากจะฟาร์มที่นี่ต่อนะฮะ โอเค เรียกว่าเป็นแบบมหาชนของหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ว่าผู้เล่นใหม่บางคนก็อาจจะไม่รู้วิธีมานะ โอเค ก็มาตามคลิปที่ผมบอกนี่แหละนะ โอ้โห หัวใจ drop ดีมากฮะ หลังจากที่ เดี๋ยวนะ มันจะ drop ต้องทำความเข้าใจกันนะว่ามันไม่ได้ drop แต่สล็อตอย่างเดียวนะฮะ ที่นี่มันจะ drop แบบไม่มีสล็อตก็ drop นะฮะ แล้วก็มีสล็อตก็ drop เหมือนกันนะ เดี๋ยวได้ยินเสียงตุลาคาร อยู่ตรงไหนวะ เนี่ยแหละ ลองสักชุดดีกว่าเผื่อถูกหวย <laughs> ไม่มีอะไร drop เลยนะฮะ เนี่ยครับขยะก็ค่อนข้างที่จะ drop เยอะนะครับผมนะ ครึ่งชั่วโมงนี้ก็โอ้โหมีสิทธิ์ทำได้ 3-4 แสนเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนสำหรับคนที่เลเวล 85 แล้วนะ โดยเฉพาะอันนี้ผมจะแนะนำพวก hunter หรือว่าสายที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะ ค่าฟรีค่อนข้างสูงเนี่ย ผมแนะนำให้ลงไปอีก 2 ชั้นนะครับผม ซึ่งชั้นล่างสุดของที่เนี่ยจะมีบอส MVP นะ ก็เรียกได้ว่า อยู่ได้กันยัน 99 เลยนะสำหรับ dungeon นี้นะ ก็ค่อยๆขยับเลเวลลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ความยากก็จะยากมากขึ้นนะ เพราะว่ามอนก็จะตีแรงแล้วก็ เลือดค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับผมสำหรับที่นี่นะ ชั้นล่างๆ โอเค ขอชุดหนึ่ง นะได้โอกาสหาตังค์ไปในตัวเลยครับ โอเค แม่หัวใจนี่ drop รัวๆเลยนะ ฮะ ยังไงก็ ลองมากันดูแล้วกันนะครับผมนิฟเฮมเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปชั้นล่างให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับคนที่อยากเห็น ที่นี่ชั้นล่างสุดจะมีบอส MVP ด้วยนะฮะ ชื่อว่า Lord of Death นะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีบุญได้เจอป่ะนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะ เผื่อเจอ เผื่อได้บวก เผื่อได้บวก อันนี้ก็คือชั้น2นะฮะ พอลงมา โอเค เดี๋ยววิ่งรัวๆหน่อยแล้วกัน <coughs> โอ้ตัวนี้ตัวปัญหาเลยครับผม ตีค่อนข้างหนักนะฮะ ถ้าเกิดว่าไนท์สายลากเนี่ย ถ้าของครบๆหน่อยเนี่ย มาลากที่นี่ก็ได้นะครับผม น่าจะโดนเบากว่า เบากว่าผมเยอะเลย เพราะผมนี่ตัวแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะ มีแต่ของ basic basic นะ โอ้โห โอเค เดี๋ยว โอ้โห <laughs> โอ้ เยอะมากครับ โอ้ อันนี้จะเป็น เนี่ยฮะ ชั้นนี้ก็จะมีบอส MVP อยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันตายไปหรือยังนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินหามาดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เผื่อได้เจอ เผื่อได้สัมผัสนะฮะ แต่ชั้นนี้ monster ไม่ค่อยจะแน่นสักเท่าไหร่นะฮะ ท่าทางมันจะกลัวเรานะฮะเนี่ย ไม่โผล่หน้ามาเลยฮะ เสียงลมเสียงอะไรมันได้อารมณ์เหลือเกินนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบแนวโกธิกนะเขาเรียกโกธิกป่ะ <laughs> นะ เหมาะมากเลยทีเดียวฮะโอ้ ดูเพราะว่าดูอะไรมัน ไม่ค่อยจะลงลูกตาเท่าไหร่นะสำหรับแบบนี้ แต่ตอนนี้เราอยากเจอ MVP มากนะฮะ ซึ่งไม่รู้มันจะโผล่มาให้เราเจอหรือเปล่า เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลองเอาขยะพวกนี้ฮะไปขายแบบธรรมดาดูโดยไม่ผ่าน OC นะ ผมอยากรู้ว่ามันได้สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้อะผมทำได้สูงสุดใน map นี้นะครับผมรวมกับที่เอาของไปขาย quest อโยธยาด้วยเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนี้ เอาตรงๆนะ ถ้ารวมของนู่นของนี่ด้วย ผมหาวันหนึ่งได้ โอ้โห ไม่บอกดีกว่า เลยไปหากันเอาเอง <laughs> ไปลองกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ของแบบนี้นะ ผมเหมือนจะได้ยินเสียงละ เหมือนจะได้ยินเสียงครับ เหมือนจะได้ยินเสียง เอ๊ะ สงสัยมันจะ ไม่มีหรือเปล่าแพทนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับเมืองไปสรุปราคาของแบบคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะฮะว่า ได้ประมาณเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวจัดการดูราคาก่อนเผื่อได้แมนสล็อตดรอป ห่วย สรุปก็คือ โอ้ นี่ฮะ ได้ใบฮิวมาด้วยนะ อย่างน้อยก็ 400-500 แหละนะ เอาอีกนิดนึงแล้วกัน เสียดายฮะ ไม่รู้ว่า MVP ตัวนั้นแพทนี้มีหรือเปล่านะ ลองบวกไอ้นี่หน่อยแล้วกัน เลือดเยอะฮะ ถ้าเกิดว่า อันนั้นมันต้องใส่โล่นะ ถ้าเกิดไนท์ถือ2มือมามันก็ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ คือผมอยากลองใส่โล่กบแดงมายืนบวกดูแล้วมันจะโดนสักเท่าไหร่ โอ้โห ตัวละ 30,000 เลยนะ โอเค เดี๋ยว กลับไปดูราคาของกันดีกว่าฮะ ขอวิ่งอีกสัก มันเหลือวิ่ง6อัน ผมขอลองวิ่งดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อผมเจอของดี โอเค ผมไม่มีอะไรละไปกลับกันเถอะครับ เปิดไป โอเค มาดูราคาของคร่าวๆกันนะครับว่ามัน ตกชิ้นละเท่าไหร่นะ เปิด ลากดูไม่ได้ ลากไม่ได้ สงสัยสุดแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ฮะ ไอ้เจ้า Needle Package นะ เอามาขายอย่างเงี้ยได้ 416 คือไม่ผ่าน DC นะฮะ Broken Needle นะ 300 ก็คือ OC ก็น่าจะ 400 แหละ Hug Doll นี่ 500 ฮะ Helm of Dullahan 600 เกือบ 700 ผมว่า โอ้โห OC 700 คือเนี่ยแหละ ดูคร่าวๆ ราคาของพวกนี้ก็ เนี่ยฮะใบฮิลใบละ 1,000 บาท แล้วดูฮะ ของ quest ในเซิร์ฟเวอร์ Iris นะ ที่เขาขายกันก็ เนี่ย 3,500 โอ้ ถือว่า ราคาค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด drop ผ้าคลุม drop วับมานี้ก็ไม่ต้องพูดเลยฮะ โอ้ เรียกได้ว่าวันหนึ่งนี้ ล่ำซ้ำแน่นอนนะ ดูโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดแค่นี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ลองมาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เลเวล 70 ขึ้นไปนะครับผมนะ เอามาลองดูกันแล้วก็ Knight สายลากนะฮะ เหมาะมากเลยทีเดียวครับผมนะ แล้วก็ คลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่เล่นใหม่จะได้ มีที่ให้เที่ยวเล่นมากขึ้นนะในเกมนี้จะได้ไม่น่าเบื่อมากจนเกินไปนะ แล้วก็ ฝากไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยทีเดียวนะสำหรับทุก Subscribe และทุกยอดวิวนะครับผมโอเค แล้วก็ คงจะไม่มีอะไรครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ก็ดูแลตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทย มันชุ่มลุ่มดอนนะ ยังไงก็ดูแลกันให้ดีๆแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย